ครับเล้ไมยะมคเยับน้นเป็นรอย่เปอยนะเรียกเลยนะ เอาเลยให้พี่แอนก่อนสิติดไหมบังไหมบอกได้นะพี่แอนโอเคทุกคนทางนี้นะคะหนึ่งสองขอกองกางก่อนนะครับขอกะงกลางหนึ่งสองสามนะคตรงนี้นะคะทุกคน น่ีบ้องสวงครับวันนี้ท่าท่าตาไปรเือนได้อ่ะพี่ไปด้วยอ่ะพี่ไปเท่าเลยน้องตา อนุญาตค่ะพร้อมนะตองนีนะคะเป็นตัวก่อนนะเต็นตัวก่อนนะคะพร้อมค่ะค่งสองสงนะคะพร้อมนะคะสุดท้ายอนุญาตอตัวพร้อมสเรียบร้อยค่ะฮะตองอ่นได้เลโอเคค่ะเดี๋ยวพีเริ่มคะขอบคุณค่ะ หยับบ้านนี้นิดเดียวโอเคพร้อมค่ะหนึ่งสองสามสุดท้ายค่ะขอบคุณครับเพชรกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับพี่เพชรครับโอเคขอบคุณจากวันนี้โอเคครับเพชรขอบคุณครับ